ว้าแมงมุม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่อช ผาแดงนะครับ อุทยานชาติผาแดงเนาะวันนี้มีนัดมาสอบสัมภาษณ์นะครับ สมัครงานป่าไม้ไว้เนาะ นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ อุทยานแห่งชาติผาแดงครับ ตรงที่ทำการนี่จะมี ที่ท่องเที่ยวอยู่นะครับ น้ำตกศรีสังวาลย์เนาะ นี่ก็เจ้าหน้าที่กำลังจะเตรียมตัว เข้าป่า ดับไฟป่าเนาะ เดี๋ยวเราจะไป น้ำตกศรีสังวาลย์มันอยู่ข้างล่างนี่ ในอชนี่ก็จะจะมี ลานกางเต็นท์ น้ำตกศรีสังวาลย์ นี่ก็เป็นแผนที่เนาะ อ่า ก็นัดผมมัน สอบสัมภาษณ์ตอนบ่ายโมงเนาะมาเดินแอวกันก่อน อันนี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกศรีสังวาลย์เนาะ ใน เขตพื้นที่ อุทยานแห่งชาติผาแดงนะครับ เนี่ย มีสถานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ระยะทางเจ็ดร้อยเมตร เข้าไปตรงนี้เลย อันนี้ยัง ร่มรื่นขนาดครับ อ้าว โอ้ต้นไม้ใหญ่มาก นี่ก็จะมีประวัตินะครับ วัดของสมเด็จย่าเนาะกับการบริหารการแผ่นดิน เยี่ยมชมกันได้ครับ ว้าว เดี๋ยวเราจะลองไปตรงปูนพอนะครับ ตรงหัวน้ำตกอ่ะ หัวน้ำตกมีอะไรบ้าง ตอนนี้ลงเล่นมาได้เด้อเด้อเดี๋ยวผมต้องไป สอบสัมภาษณ์ ว่า นี่มาห้อย โดดลงน้ำแล้วเนาะ <laughs> นี่ผมอยู่ข้างบนแล้ว ข้างบนแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะลงไปที่น้ำตกศรีสังวาลย์ครับนี่ น้ำตกศรีสังวาลย์ นี่ก็เออมีเนี่ย มีชาวบ้าน มาเล่นน้ำคลายร้อนกันอยู่ เป็นน้ำตกหินปูน เหมือนน้ำตกบัวตองเลยนะครับ สูงมาก ใหญ่มาก อ่าเราก็ลงมาถึงชั้นที่หนึ่ง นี่คือชั้นแรกโอ้สูงขนาด นะฮะ มหัศจรรย์แห่งลำน้ำหินปูน มีน้ำตกอยู่สี่ชั้น อ้าสูงขนาด ไปเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นนะครับเนาะเราจะลงไปถึงชั้นที่สี่เลย แล้วก็เดินไปเจ็ดร้อยเมตร เป็นร้านค้าบริการ เป็นเครื่องดื่มกาแฟเลย เครื่องดื่ม ครับอันนี้ก็เป็น ป้ายบอก สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ของอุทยานแห่งชาติผาแดงนะ อันนี้ก็ดอยค้ำฟ้าเนาะ ดอยค้ำฟ้าเป็นเส้นทางเดินป่าเนาะ สามารถมาเดินได้นะครับจ้างคนนำทางกับประมาณสามร้อยบาท จ้างเจ้าหน้าที่นำไป แล้วก็มีลานกลางเต็นท์นะครับ มี น้ำตกศรีสังวาลย์เนาะน้ำตกหินปูน โป่งน้ำร้อนโป่งอ่าง โป่งน้ำร้อนแล้วก็มี ถ้ำผาแดง เป็นถ้ำน้ำนะครับเนาะ น่าไปแอวเหมือนกันเนี่ยถ้ำเนี่ย อืม พันนกพันไม้เยอะแยะเลย ไป เข้าไปข้างล่างต่อ นี่ก็สถานีที่สอง น้ำตกชั้นที่สามหน่อยพุ่นชั้นที่สี่ชั้นที่สาม โอเค ก็สูงขนาดนั้น ต่อกันนี่สูงขนาดนี้ ไปเดินไปต่อครับนี่ลงไปชั้น สถานีที่สามเลยเนาะ ชั้นที่สองสถานีที่หนึ่ง ชั้นที่ หนึ่งนี่เนาะ อะไรกันเนาะสถานีที่สี่เออชั้นที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง คนนัดสัมภาษณ์ตอนบ่ายโมง เราก็มาเดินแอวก่อน เนาะ นี่ ต่อไม้ร่มรื่นเลยนะ โอ้ ร่มรื่นมาก ครับตรงนี้ก็สถานี ที่สามเนาะ ช่องทารา อ๋อ ไง น้ำจะไหลตามช่องนี่นะปูนปูนอย่างนี้นะ อืม ไง ร่มรื่นขนาด โอ้ต้นไม้นี่ต้นใหญ่ขนาดครับ ต้น ลำพูป่าโอ้ เนี่ยลำพูป่า ใหญ่ขนาด สามสี่คนโอบ ใหญ่ขนาด อ๋อ นี่เจ้าหน้าที่เพิ่งก็มา กวาดใบเมืองไม้เนาะมากองไว้ เป็นปุ๋ย นี่ก็ต้นไม้นะครับเนาะ ไกลเหมือนกันแล้วแน่นอนเจ็ดร้อยเมตร เออมาป้าสถานีที่สี่ล้าน โอ้ สถานีที่สี่เนาะ แต่ส่วนมากกันนักท่องเที่ยวจะไป เล่นน้ำกันตั้ง ด้านบนหมดอ่ะ ด้านแรกด้านบนด้านที่สี่เป็นห้อง ตอนนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ครับนี่นะ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์ เนี่ย เข้ามาดูก่อนเพื่อใครอยาก มาเดินปงเดินป่าเนาะ ดอยคำฟ้าเนาะก็เอารถมาจอดนี่ นั่นก็เป็นสถานที่ ลานกลางเต็นท์เนาะ เออ ไม่มีอะไรละ ไปขึ้นไปข้างบนดีกว่า น้ำใสขนาดครับแต่ผมเอากล้องจุ่มน้ำได้เนอะผมไม่ได้เอาตี้กันน้ำมา โกโปรมันจะรู้ละ <laughs> เป็นไงบ้างครับ น้ำตกศรีสังวาลย์อชผาแดง นะแล้วผมก็จะไป เตรียมตัวเนาะไปรอเปิ้ลห้องสอบสัมภาษณ์นะครับ จะได้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย